บรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศยามเช้า บรรยากาศตอนเช้าทุ่งนา บีบแก บลีกเตะ โอ้ยเหยียบไกลไปนะ บรรยากาศตอนเช้ากำลังจะไปทุ่งนา ทางขรุขระหน่อย ถนนข้างคลอง คลองส่งน้ำ คลองชลประทาน ถนนหนทางไม่ค่อยดีขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อ วิวโอ้ยไม่เห็นภูเขาหมอกเยอะมากนี่ทุ่งนา ทุ่งนาแล้วก็ป่าอ้อยสวนยาง ไม่เห็นเลย หมอกเขาเต็มเลยหมอก
ไปไหนกันแม่
จ้ะ ไปไส ไปไส
ไปร้านค้า
ซื้อหยัง
ไปเอาบัตรพ่อใหญ่เด้วันที่6
อ๋อ เอาบัตรผู้ใหญ่ เอาของมั้ง
ไม่มี
ไอ้หมี มีเพื่อนด้วยมีเพื่อนด้วย ไปกลับเถียงกลับเถียง ลบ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 
วิ่งตามมาไอ้ด่างวิ่งหนีนน
เออไปใส่ละตอนนั้นนะ <laughs> มันตกทางจะ ไม่ค่อยดีนะคะ นี่ก็ มีกระท่อม ญาติพี่น้อง
ดูวิ่งแสง
โอ้ยไอ้หมีไอ้หมี ปึ๊บนี่จะเข้าสวนละ กระท่อมตายาย นี่ อันนี้ก็เป็นป่ายาง บรรยากาศตอนเช้า เถียงนา นี่ของฝาก ลำไยกระท้อน บรรยากาศบรรยากาศ บรรยากาศ ธรรมชาติธรรมชาติ นี่ แก้วมังกร กำลังสุก ยังไม่เต็มที่ แก้วมังกร อันนี้กำลังออกดอกใหม่ เป็นลูกใหม่ กระท้อนเยอะมากกินไม่ไหว นี่สถานที่อยู่ สถานที่อยู่ตากับยาย รอบๆ เออ
กำลังสิปนปนกินยังไง
อันนี้กำลังสิป่นปลานะคะ
ปน
ป่นปลา
เดี๋ยวปนป่า
จับขึ้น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 
เรียกเวลาปน กำลังสิปน
เออป่นปลานะคะมานะคะป่นปลาที่ถ้ำผาแดง
โอ้ย ตัวเรียกเวลาปน
ป่นปลา
โอ้ยดินดินดินโอ้ยดินดินดินโอ้ยหลุดมือ
ภาพย้อน
เออขนลุก มาเนี่ยพี่
สถานที่อยู่
เดี๋ยวปลาจากปาก ใจเย็นๆ ใจเย็นๆร้อนมากเลยใจเย็นๆ
สถานที่อยู่ทุ่งนา ทุ่งนาถ้ำผาแดง
ไหนคือมาห้อนมาเอา
อุดร
พี่น้ำลงมาเองแล้ว พี่น้ำขึ้นมาแล้วบอก นี่ใส่น้ำปลานี่เอา
อันนี้แก้วมังกร กำลังออกลูกออกผล กำลังออกลูกออกผลนะคะ ต่อไป กระท้อน กระท้อนนี่กระท้อน นี่ต้นกระท้อนเราต้นใหญ่มาก สวนยาง นี่สวนยางของเรา ตากับยายเฝ้าสวน นี่ก็ต้นกระท้อน นี่ด้วง นี่เสียดายมากเลย ด้วงทิ้งเยอะแยะเลยเนี่ยกระท้อน ต่อไปฝั่งโน้นก็ไร่ยางไร่ยาง นี่สวนหวายป่ายาป่าหวายป่าหวายตา ป่าหวายตา ฝั่งโน้นก็ เป็นป่าอ้อย สวนยางแล้วก็ภูเขา เป็นภูเขาทางโน้น ที่ของเราอยู่ใกล้เขา นี่ก็สวน ยาง เอ้ยสวน ป่าหวายตา ทางนี้มีต้นส้มโอ ต้นส้มโออยู่ ต้นส้มโออยู่ต้นหนึ่งกำลังออกลูก ยังไม่แก่ยังไม่แก่
เข้ามา
กระท้อนกระท้อน
นี่ปลาบุ
นี่ต้นกระท้อน ดกมากต้นใหญ่
ทำปลาหน้านั่นน่ะ
ต้นใหญ่ด้วย
เพราะว่ามันอยู่ในป่านี่
ดกมากด้วย กระท้อนเรา กระท่อมกระท่อม กระท่อมทำใจที่นา
นี่ละได้กินนี่ละ ดูทางเราเบิ่งเดี๋ยวมันเห็นแล้วไป บ่เอาด่างใส่มันสักไหมเนี่ย
อืม
มีปลาครับ
นี่ใครหน้าแปลกๆ
ด่างอย่างเดียวด่างคันใส่ขนาดต้นกลางนี่ตัดเครื่องกลาง
แป๊บเดียวเลย
บ้านหาสองทางไป
มันก็ใส่บ่เฝ้าก็ได้นะไว้แล้วชื่อ ขายลาบเนาะ
อันนั้นแห้งอันที่ติดดีอันที่มีมันลูกของไก่น่ะมีแต่กวางไก่น่ะ
แม่นที่มีลูก
ตอนนี้กำลังจะชำแหละ
มัน
จะชำแหละ
ก้อนน่ะ
ชำแหละปลา
มันสะบัดน่ะมันตัวใหญ่น่ะมันทูบไปเลย นี่มันเอาใส่ม้วนสิเนี่ยม้วนดำม้วน
นี่คนชำแหละ
อยู่เลย
มีแม่ครัวประจำตัวเนาะ
นี่คนชำแหละแม่ครัวแม่ครัวประจำตัว
ตัวใหญ่น่ะ
มาทีไรแม่ครัวประจำตัว
มาทีไรนี่คือแม่ครัวประจำตัว
นี่ตามปุ๊บมันจะม้วนเลย ม้วนคือพันไปเลยถ้าด่างด่างเปลี่ยนที่ว่ามีตะกร้อนมันขาดทุก
เอามากินอยู่เรื่อยตัวนี้แต่แม่นว่าเอามากินจักเทื่อหนูเอ้ยน้ำตำเนียนบ่พออยู่แล้ว
ผมหาเรือไปบอก
ไปแล้วเด้อ
ว่าจะเป็นฟอง มันบูดแล้วบ่น่ะมันจะ
บ้านหน้าดีใจ
นี่ต้นลำไยล้มโดนลมพัด พายุเข้า หลายวันแล้ว นี่ลำไยลำไย นี่หวายตาหวาย หวายตา ป่าอ้อย นาข้าวนี่นาข้าว นาข้าวกำลังเขียว ลำไยอยู่สูง สูงมากเลยเนี่ย นี่บรรยากาศบรรยากาศ บรรยากาศอยู่นา บรรยากาศอยู่กระท่อม ท่อมสวนยาง ท่อมสวนยาง
แล้วแต่แม่แล้วเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ด้วยเนาะ
ท่อมสวนยาง
นี่เนาะ โอเค ลองดูก่อนปาดทางซีเข้าไป นะ เดี๋ยว มียับ
นี่ก็อันนั้นเราก็เอาที่ไกลๆอ่ะตัดสังกะสีอ่ะให้มันแหวกเข้ามาแล้วก็
แหวกสังกะสี เชือกผูกเลย มัดไม่เลย
นี่ใส่ข้าวนี่
แม่วางไว้ตรงกลางนี่แหละ
ไหนนี่นะ
เออดีก็ได้เพราะแกอยู่เราไม่ได้อยู่ด้วยเนาะ
เออ
มีนักรบบางระจันด้วย
นักรบบางระจัน
ใช้ที่ตัดสังกะสี
เพราะกันไกลไหนก็ตัด
จบที่กำลังจะแผ่
แล้วแต่แม่แล้วเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ด้วยเนาะ
ท่อมสวนยาง
นี่เนาะ โอเค ลองดูก่อนปาดสังกะสีเข้าไป นะ เดี๋ยว มียับ
นี่ก็อันนั้นเราก็เอาที่ไกลๆอ่ะตัดสังกะสีอ่ะให้มันแหวกเข้ามาแล้วก็
เชือกผูกเลย มัดไม่เลย
นี่ใส่ข้าวนี่
แม่วางไว้ตรงกลางนี่แหละ
ไหนนี่นะ
เออดีก็ได้เพราะแกอยู่เราไม่ได้อยู่ด้วยเนาะ
เออ
มีนักรบบางระจันด้วย
นักรบบางระจัน
ใช้ที่ตัดสังกะสี
เพราะกันไกลไหนก็ตัด
จบที่กำลังจะแผ่
เออ
ตกเก้าอ่อน ตกได้เรื่องของมา
แม่ครัวแม่ครัว แม่ครัวประจำ
มาตัดได้ เออ ตัดให้มัน
มาเด้อมาเด้อมากินลาบปลา
โอ้คม
เออต้องถอยซาเล้งออกมาเพราะแม้ถึงจะได้นั่นมันจะได้ถนัดถนัด
เดี๋ยวให้เขามาเชื่อมก่อนใจเย็น
ลาบปลาตะเพียน
ไม่อยากเชื่อมขับรถเลย
สุดยอดเลยเห็นไหม
โอ้โห ไม่ครับโอ้ย ก็ ถึง มันถึงไหมวะ ถึงพ่อถึง ถึงเข่าถึงน้ำมอถึง
ไข่บอก ไข่ลายบอก
ใส่ตัวไหนคุณเด้อใส่ตัวไม้ผมพูดนะ ตัวมันก็ไม่ไป โอ้ยตัวหมุน มัดไม่ไผ่ถูกแล้วนี่ ตัวสอดเขาไหน
แซะแซะเอาตัวเนื้อเนาะ
ฮะ ต้องข้างในเหรอ เออ
ก้อยเลยลาบเหนียว
ไอ้ได้มัดจะไม่แกนนะโอเค
บ่ได้ลาบเหนียวลาบสุกนี่แหละ
บอก
ปลานี่มันต้องเฮ็ดสุก
เอ้ยเบิ่งเบิ่งไข่มันดูนี่เบิ่งไข่ไข่
ไปไม่มันก็ถึงถึง
เออ
ที่แบบนี้
ปลานี่มันเนื้อมันจะบ่ค่อยหลายคือปลาในเด้
แม่นเนาะ
มันอ้วนอยู่อ้วนเนื้อบ่หลาย
กำลังชำแหละชำแหละ ชำแหละ ชำแหละปลา
อ้วนแต่เนื้อมันไม่เยอะ
กำลังชำแหละปลา ลาบปลาลาบปลาตะเพียนโอ้ดูไข่ดูไข่ ไข่เยอะมาก
โอ้ย
ไข่ไข่ ไข่ไข่ โอ้โห เชื่อ เนื้อ ไข่ไหม
อากบ่ว่าไข่มันหลายว่า
อืม สุดยอดเลยไข่อ่ะ
กินนี่วู้ย แซ่บแห้ง
ยายเอาขี้ยายเอาขี้มันนำอยู่เหรือ
มากจังว่าไข่ปลานี่มากหลาย มากหลาย
อืม
สุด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 ไข่ไข่ปลา
ตัวนี้ไปได้ก็บ่มาเลยมาก
ไข่ปลาคาเวียร์
มาเด้อมาเด้อไข่ปลาไข่ปลาลาบโอ
โอ้ยแต่ไข่เจ้าไม่เอาเพียอยู่เพียสวนห้นึงพุ่นน่ะ
ย
อยู่ตรงท้องน่ะ
ยอดเลยไข่ไข่ไข่
ขนาดบอกว่าอยู่แต่แค่ไปเลยก็ยังไปหาเนาะ
เพียแต่ไข่เยอะแต่ว่าสวนหนึงเพิ่นว่า
โอ้ ชำแหละชำแหละตอนนี้ชำแหละก่อนเดี๋ยวรอมา
แม่นเว้าเด่นเด้